สวัสดีครับวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ให้ประชาชน
ตรงกับวันอาทิตย์
การเทีย
อันนี้หน้าประรำพิธี บวงสรวงไอ้วัตถุมงคลรุ่น
เดี๋ยวจะเปิดเนาะ
แสนแก้วมณีโชค สารพัดนึกนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังจัดประรำพิธี ด้านหน้าเพื่อ
นะครับเพื่อสร้าง
พิธี
อุโบสถวิหาร
บวงสรวงเทวาภิเษกนะครับ
อุโบสถหลังนี้ก็จะมีทางเข้าเพียงทางเดียวนะครับไม่มีรูปไม่มีประตูพระประธานนะครับ
บวงสรวงเทพนะครับ
และวันที่ยี่สิบนะครับก็จะเป็นพิธี
โอ้มีเป็นไอ มีหีบหีบสมบัตินะครับ
ถ้าพูดง่ายๆคือถูกระดับรับ
ผลไม้
พระราชทานนะครับแล้วก็เป็นพิธี วางศิลาฤกษ์นะครับอุโบสถสิบเก้านี่คือการปักเขตแดนนะครับส่วนยี่สิบก็จะเป็นวางศิลาฤกษ์
โอ้ เอ ฝนตกแฉะนะครับ บริเวณหน้า รูปหลวงปู่นะครับรูปยืน
พิธีพระราชทานเนี่ยก็จะเป็นการยกเสาวิหารนะครับ
ก็จะมีอะไรนะ พระคาถา
เป็นการยกเสาวิหารเสาตะเคียนสองเสานะครับเป็นเสาเอกเสาโท
บูชา องค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ
นะครับ เจ้าคุณหลวงปู่ท่านก็ได้
เนี่ยฮะมีป้ายนะครับ
เมตตา
ป้ายไอ้พระคาถานะครับ
แจกแบงค์ยี่สิบ นะครับก็เห็นความแท็กที่แชร์ไปตามโซเชียล ทุบได้แบงค์นะเมื่อวานนี้เช้าวันหนึ่งทุบลงไปได้โคตรตัว ผู้หญิงโอบอยู่ข้างอยู่วันเกิดที่หนาประกาศไปเบิ่งเด้อนะครับเป็นอาจารย์ลิงแพรไว้อยู่ธนวุฒิอุโท ไปเซิร์ชดู จังได้ทุบลงไปเสียวไม่เศร้าได้กบใหญ่มาโตเลย
นี่บรรยากาศภายใน ในวัดนะครับ อ๋อ ทางนี้เพิ่นแล้วตัวนี้
วัดพระธาตุเมืองหินมีห้องน้ำคอยให้
อันนี้กำลังปูกระเบื้องนะครับ
ทุกท่านได้ใช้บริการนะครับอยู่สามจุดนะครับจุดที่หนึ่งจะอยู่บริเวณประตูทางเข้านะครับจะอยู่หลังป้ายหินอ่อนขนาดใหญ่ข้างเสาประตูโขงนะครับอยู่ตรงนั้นก็ประมาณสิบกว่าห้องครับ
รอบๆบริเวณ กำลังปูหินอ่อนนะครับ
และจุดที่สองนะครับจะอยู่บริเวณข้างศาลาใหญ่ท่านสังเกตอยู่ตู้
กระเบื้อง ปูกระเบื้องนะครับ
เอทีเอ็ม สีม่วงๆนะครับของไทยพาณิชย์ท่านมองไปก็จะเห็น ห้องน้ำเป็นแถวเลยครับ ห้องน้ำตรงนี้ชายหญิงรวมยี่สิบห้องนะครับแล้วก็ห้องน้ำสำหรับผู้ที่อยู่ทางโรงครัวนะครับก็มีประมาณ ห้าหก ห้องนะครับสำหรับแม่ครัวแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ
อืม ผมจะพา เข้ามาชมภายใน เจดีย์ พระธาตุหมื่นหินนะครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับเราได้นำขยะภายนอกเข้ามาสู่ภายในบริเวณวัดนะครับ พื้นที่ที่เป็น พื้นที่ที่สะอาดไปหมดนะครับทั้งกายวาจาและใจ นะครับ การเกิดบรรยากาศเป็นไทยได้ยา
นี่คือพระเจ้าอนันตยศนะครับ พระเจ้าอนันตยศนะครับ ประดิษฐานอยู่ใน เจดีย์ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ มาชมมากราบนะครับ แล้วก็มี รูปหล่อ นั่งของปู่นะครับ ขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกราบสักการะพระเจ้าอนันตยศนะครับ